สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วบอกให้มาเฉลยคำถาม Free Fire Pro League นะครับพี่ก็ทำตามสัญญานะครับผมแต่ก่อนอื่นจะมีอะไรมาใหม่ในสัปดาห์นี้มั่งครับผมไล่ตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมีชุดนะครับผมแล้วก็หูแมวแล้วก็อะไรไล่ไปเลย21 22 23 24 ยาวไปถึงกิจกรรมฮาโลวีนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาลุยกันกับการเฉลยคำถามดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอ รู้สึกว่าพี่น่าจะทำครบแล้วพี่ขอเลื่อนขั้นแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมขอเสียเวลากับตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานพี่กดรับรวดเดียวเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยพี่จะพากไปด้วยว่าเอ้ยมันดีไหมไม่ดีหรือมันมี stack อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะพูดให้ฟังด้วยนะครับกดด้วยความเร็วมี skin รถนะครับผมแล้วก็มีอะไรแบบเบตเตอร์เลตก็คือพี่เกลียดซีซั่นนี้มากชุดมันไม่สวยเป็นจักรๆวงๆพี่ไม่ชอบนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เฮ้ย ก็มันไม่สวยแต่มันมีท่าเต้นไงมันก็ต้องจัดไว้หน่อยนะครับผมโอเคเราไปลุยกันต่อครับผมไปเรื่อยๆครับยาวๆเลยก็คือพี่จะกดข้ามแบบด้วยความเร็วนะครับเราจะไม่พากนะมีท่าทางเห็นไหม ก็คือไม่บอกอ่ะ ก็คือถ้าไม่มีท่าทางนี่คือไม่เอาเลยนะซีซั่นนี้นะ ไม่โดนใจนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็รับไปเรื่อยรับไปเรื่อยสำหรับคนที่เติมเลือดขั้นก็รับแบบนี้แหละก็คือพี่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากมายนะครับผม ถามตรงๆก็คือว่า มีแค่ท่าที่ชอบที่เหลือมันจักรๆวงๆชุดดูดิชุดไม่คือไม่ชอบเลยบอกตรงๆนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม โอเคถือว่าจบไปนะครับผมแล้วก็รับทางด้านของ เขาเรียกอะไรโทเค็นสิขั้นสูงปะ ก็รับไปเรื่อยนะครับผมสำหรับคนที่เลื่อนขั้นนะครับผมก็เลื่อนไปเดือนนี้ก็น่าจะทันนะหมดวันที่30 31หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ ก็น่าจะหมดประมาณนี้มันเป็นเดือนต่อเดือนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเดี๋ยวพี่กดรับแป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดเลยจบโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องทางด้านของ Free Fire Pro League เฉลยคำถามประจำวันหรือเฉลยคำถาม Pro League กันดีกว่านะครับผมมากดเข้าไปดูกันเลยนะครับวันนี้คำถามคืออะไรเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับผมโอเคก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมคลิปทำวันต่อวันย้ำห้ามไปดูคลิปนู้นนะ บอกเพื่อนที่มาใหม่ด้วยนะครับผมภารกิจจะรีวันต่อวันนะครับผมก็คือเที่ยงคืนมันก็จะรีพี่ก็ทำให้แต่ตอนนี้น้องก็ดูไปเลยวันหนึ่งอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมกิจกรรมเริ่มแต่18ยัน26ตุลานะครับยาวๆไปเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ตอบคำถามอยากได้บัตรสร้างห้องอยากได้บัตรเป็นชื่อ แค่กด2ทีได้เลยนะครับผมมาลุยกันนะครับผมก็กิจกรรมรีทุกเที่ยงคืนนะ <laughs> โอเค มาภารกิจวันนี้นะครับผมก็คือ login ก็เหมือนเดิม แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะครับผมแล้วก็ภารกิจที่ 3 นี่ก็คือน่าจะเล่นโหมดโดดร่มคู่ 1 คะแนนก็คือเล่นเป็นคู่นะครับผมก็คือกดไปเลยเป็นคู่แล้วก็ไปเล่นกับเขานะครับ ได้เลยนะครับ ส่วนคำถามนะพี่จะบอกเลยว่ายากหรือไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับคำถามประจำวันวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ 20ครับน่าจะเป็นวันที่ 20 แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำถามกันครับเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนดูด้วยนะ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมาการแข่ง Grand Final นะครับ มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมดกี่ทีมน้องๆว่ากี่ทีมครับ พี่บอกเลยว่าโคตรง่ายเลยนะครับ มีเฉลยด้วยนะครับผมอ่ะพี่เอามาเฉลยเลยนะครับผมน้องๆนับตามพี่นะครับผมนี่เลย Grand Final 12 ทีม โคตรง่ายบอกเลยก็คือนับไปมี 12 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่ง 20 เนี่ยมันก่อนเข้า Grand Final นะครับผม Final ไม่ใช่ Final ก็คือ 20 ทีมเนี่ยคือก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็คือเรากด 12 ทีมเลยนะครับผมชิวๆไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมถูกต้อง 100% นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่หรือคนที่เพิ่งตอบไปแนะนำให้แชร์เพื่อนๆด้วยแชร์ลงกลุ่มก็ได้แชร์ส่งต่อขอคนละไลค์ขอคนละแชร์พอนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็สามารถกดรับได้เลยแป๊บเดียวเห็นไหมจะครบแล้วจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีก็แล้ว บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับราคามูลค่า 450 เพชรนะ บอกเลยเจ็บนะครับผม <laughs> โอเค เล่นโหมดโดดร่มคู่ 1 ก็คืออะไรครับผมให้เราเข้าไปที่ Battle Royale นะครับผมนี่เลยก็ไปบนเกาะสวรรค์ธรรมดาก็ได้นะครับ ลงไปฆ่าตัวตายก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำ quest ก็โหมดคู่นี่ก็คือโหมดนี้นะครับผมก็คือเข้าไปเล่นเลย หรือถ้าเกิดมันบอกให้มันเป็นโหมดโซโล่ก็ไปคนเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถกดตรงนี้แล้วเล่นลงเล่นได้เลยไป2คนโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยชิวๆนะครับผมการเฉลยคำถามของครั้งนี้ก็คือตอบข้อใดข้อที่ 12 ทีมนะครับผมคำถามมันจะรีทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมแชร์ลงกลุ่มก็ดีกดไลค์ก็ดีนะครับขอ100ไลค์พอไม่เยอะมากนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับกับอะไรเอ่ยกับทางด้านของ skin ปืนวันนี้นะครับเป็นอะไรเอ่ยสำหรับคนที่ชอบเล่น SCAR มาแล้วนะครับผมและพี่ขอเน้นย้ำนะครับผมสำหรับคนที่รับปืนไปอย่าเพิ่งเปิดได้ไหมเปิดรวดเดียววันสุดท้ายนะครับเราจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ถาวรนะครับผมพออัตราการ drop มัน 1% แต่ถ้าเกิดเปิดจะเยอะมันก็จะได้เยอะนะครับผมอาจจะได้สัก2กระบอกก็ดีมาเดี๋ยวพี่พาไปดูทางด้านของสกาบาร์วีนะครับผมโอเคเป็นปืนยังไงอะไรยังไงโอ้โหได้ตั๋วเยอะเลยนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยง่วงนะครับผมที่หาวที่เงียบๆไปคือหาวนะครับผมมันดึกแล้วไง ทักษะตัวละครใจอะไรอะใจเอาออกไปแล้วมันทำไมอะ โอ้โห งงนะงงนะ <laughs> โอเคเราเข้าไปที่สกาบับเบิลบีนะครับผม เดี๋ยวพี่กดให้ดูนะสกาบับเบิลบีนี่พี่บับเบิลบีซึ่งกล่องนี้นะครับผมแนะนำให้เปิดวันสุดท้ายของกิจกรรมครับอาจจะได้ทั้งหน้าของสกาหรือฟาร์มาสีเหลืองหรือ SKS หรือ AW Yellow นั่นเองก็คือ Bumblebee แหละก็คือดีเลยนะครับผมพวกนี้บวก damage 2นะครับผม magazine ไม่ต้องใส่ mag 3เข้าไปแทนได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะครับมาตอบคำถามดูถึงตรงนี้นะครับขอบอกเลยกดติดตามไว้เลยคำถามมาทุกวันเฉลยทุกวันนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เหนื่อยเหมือนกันมาง่วงแล้วนะ <laughs> ตื่นมาทำคลิปให้น้องๆดูไม่เป็นไรเพื่อนน้องพี่ทำได้นะครับผมส่วนสไนนี่โคตรเท่เลยพี่อยากได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยกับการเฉลยคำถามครั้งนี้ก็คือตอบข้อที่12ทีมนะครับผมและก็โดดร่มคู่นะครับภารกิจที่3ภารกิจที่1 login นะครับผมก็ประมาณนี้เลยและวันที่23ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆเพื่อรับ skin ปืนถาวรและชุดถาวรนะครับผมตรงนี้เลยและสำหรับคนที่อยากสุ่ม ID Free Fire นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับผม
ลองสุ่ม
ID ใหม่เล่นดูนะครับพวก ID เก่าๆพวกแบบอยากได้ ID แปลกๆมั่งของแรๆนะครับผมสำหรับเว็บที่พี่จะสุ่มนะวันนี้ก็คือเว็บไม่มีเกลือนะครับผมการเติมเครดิตมาแล้วนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวรอพี่เปิดก่อนเลยนะครับผมก็มีหลากหลายเลยมีทั้งหมวก
ที่ได้ทำการก็คือ
F โอ้มีท่าปืนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็หูแร็กนาล็อกอยู่นี่ไง ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยนะครับผมว่าจะได้จริงไหมกับเว็บไม่มีเกลือ .com นะครับผมก็ลองดูโอเคถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมพี่จะกดแล้วนะใจสั่นว่ะมันจะได้หรือมันจะได้หรือเอ้าลองดู99เครดิตนะครับผมไม่เกิน100นะครับ99เครดิตน่าจะได้นะ ได้ไหมโอ้ย ยินดีด้วย ยินดีด้วยอะไร ท่านได้รับ ID หัวค้างคาวโอ้โหสุดยอดเลยครับผมดูดิเฮ้ยมันได้จริงนะ99เครดิตเองนะคือมันไม่ได้มีตัวที่แบบว่า นึกออกไหมมันไม่ได้มีเกลือมีอะไรนะคือหมุนปุ๊บถ้าเกิดของมันมีมันก็ให้เราเลยถ้าของไม่มีมันจะเด้งของไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับพี่ไปดูรีวิวจากช่องอื่นมานะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรียบร้อย เฮ้ยได้ดีมา1 ID ว่ะเอ๊ะแล้ว ID อยู่ตรงไหนนะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ID อยู่ตรงไหนนะครับผมก็คือ ID จะอยู่ด้านล่างเลยแต่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผมแต่ไม่ได้โชว์ ID ให้ดูนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็เก็บไปให้น้องๆหลานๆพี่เล่นนะครับผมนี่เลยก็จะอยู่ด้านล่างสไลด์ลงมาก็เจอครับเกมถ้าได้รับ ID หัวค้างคาวนะครับนี่ mail pass นะครับผมก็เป็น password อะไรตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับผมในเรียบร้อยนะครับผมก็เป็น ID นี้เลยนะมีเพชรอยู่ข้างในด้วยนะครับได้เพชรเขามีโบนัสเพชรมาด้วยนะครับผมก็โอเคเลยนะครับผมไม่ธรรมดาเลยเฮ้ยได้อยู่นะดูดิ โอ้โหดูดิเหมือนแบบ หัวค้างคาวหูค้างคาวหัวค้างคาวอ่ะโคตรเท่ครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมพี่สุ่มมา99เครดิตได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับไม่มีเกลือ .com ลองไปสุ่มดูครับเผื่อโชคดีเหมือนพี่นะครับผม